ผมเป็นเพื่อนกันสี่คนครับ
เป็น
แล้วก็เซนจับพลัดจับผลูได้น้องชายคนนี้มาครับ
ตอนอยู่โรงเรียนเก่าอะครับ เห็นว่าน้องเขาเก่งมีมีความสามารถ
แล้วเรามีความสามารถจริงไหมคะ
ตอนแรกก็ยังไม่รู้เลยว่าแนวเพลงเราเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้รู้หรือยังคะ
ตอนนี้
ก็ภูมิใจมากๆมากๆแล้ว แล้วก็ดีใจที่บางทีเขาเอาเพลงเราไปตีความเป็นเรื่องราวของเขาครับ ดีใจที่คนได้นำ story ของคนฟังมาอยู่ในเพลงของเรา ก็สามารถแบบฝาก story ไว้ในเพลงของเราได้อย่างนี้ดีใจมาก สวัสดีครับพวกเรา PURPEECH นะฮะ
สวัสดีครับพวกเรา PURPEECH ครับ
สวัสดีชาว Mono Entertain ทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจมส์ครับตำแหน่งมือกลองครับ
ครับผมเล็บร้องนำครับ
ครับผมยีนเล่นคีย์บอร์ดครับ
ครับ
ทอมมือเบสครับ
อ่าครับผมเซนนะครับเล่นกีตาร์ครับ
คือจริงๆคำว่า PURPEECH ก่อนที่มันจะมาเป็น PURPEECH คือมันมาจากคำว่า Purple Peach นะครับ พีชสีม่วงอะไรประมาณนี้ครับ
เอาจริงตอนนั้นคืออยากเริ่มเล่นโซเชียลกัน แล้วก็อยากให้วงมีอีโมจิหัวใจสักสีนึง ก็ไปเจอหัวใจสีม่วง แล้วก็ไปดูดวงนะ
ดูดวง
ไปดูดวงกับพระมาใช่ใช่
แบบ
สายสายมูครับ
<laughs> แบบมันพวกผมถูกโฉลกกับสีม่วงอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า ผมเป็นเพื่อนกันสี่คนครับ
เป็น
แล้วก็เซนจับพลัดจับผลูได้น้องชายคนนี้มาครับ
ก็ที่จริงเห็นเห็นตอนตอนอยู่โรงเรียนเก่าอะครับ เห็นว่าน้องเขาเก่งมีมีความสามารถ
แล้วเรามีความสามารถจริงไหมคะ
จริง
โอ้
เอาจริงวงเราตอนแรกไม่ได้มี concept ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้
จำกัดแนวเพลงว่าอยากได้แนวไหน
ใช่ครับ ใช่ก็ทำมาทำมาตอนแรกก็ยังไม่รู้เลยว่าแนวเพลงเราเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้รู้หรือยังคะ
ตอนนี้ ตอนนี้เดินทางมาหนึ่งอัลบั้มก็เริ่มรู้แล้วครับว่าอัลบั้มแรกเป็นแนวเพลงอะไร
เพลงอะไรเพลงอะไร
อาจจะแนวอัลบั้มแรกน่าจะออกเป็นแนวแบบอินดี้มาก่อนแล้วก็มาป๊อปแล้วก็มาร็อกครับสามแนวนี้
ก็ภูมิใจมากๆมากๆแล้ว แล้วก็ดีใจที่บางทีเขาเอาเพลงเราไปตีความเป็นเรื่องราวของเขาครับ ใช่ที่ไม่ได้เป็นเรื่องราวของเรา ดีใจที่คนได้นำ story ของคนฟังมาอยู่ในเพลงของเรา ก็สามารถแบบฝาก story ไว้ในเพลงของเราได้อย่างนี้ดีใจมาก
โอ้หลายความรู้สึกอยู่นะครับกว่าที่จะมาจบหนึ่งอัลบั้มครับเพราะว่าเริ่มจากแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่ครับการออกแบบเวทีใหญ่ๆในแต่ละงานครับเรายังไม่มีประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้แบบกระตุกกระตักหรือว่ามีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบ้างแล้วก็รวมไปถึงในระหว่างการเดินทางอะครับเราก็จะมีแบบมีอาจจะมีแบบกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นการเข้ามาเล่นในเมือง เมืองกรุงอะเป็นเมืองกรุงอะไรเพราะผมพวกผมอยู่เชียงใหม่กันมาก่อนโดยตลอดแล้วแบบไม่ได้
เป็นพ่อหนุ่มเชียงใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ออกไปไหนเลยผมจำได้ตั้งแต่แบบทุกวันนี้ก็ยังจำได้เลยตั้งแต่นั่งนั่งรถคุยกันว่าแบบเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงแต่พอไปเล่นจริงก็ประหม่ามากเป็นงานแรกที่ได้เล่นแล้วก็ ร้องไห้เลยตอนนั้นจำได้ว่ามีคนร้องเพลงเราได้ไม่กี่คนนะเพราะเป็นงานของพี่วานนะครับร้องเพลงเราได้สัก ไม่เยอะมากแต่พอเห็นเขาทำเพลงตามเราได้ตอนนั้นแบบ ในใจมันก็ไปเลยครับ <laughs> ละลายเป็นน้ำตาเลยทีเดียวตอนนั้น <laughs> ครับผมชื่ออัลบั้มของเราก็คือชื่อ Perfect Peach นะครับ
เพราะว่าอัลบั้มแรกมันมันมันเป็นอัลบั้มที่บ่งบอกตัวตนของ ศิลปินได้เยอะที่สุดเนี่ยผมก็เลยว่าน่าจะเป็นอัลบั้มที่บ่งบอกตัวตนได้อย่าง perfect ที่สุดแล้วก็เลยกลายเป็น Perfect Peach ครับผม
เป็นพีชที่ perfect
เป็นพีช perfect
ใช่
ใช่
ใช่ครับอุ้ยคน
Perfect ในแบบของเราเองที่แบบไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นนะครับ
ใช่ครับ
คิดว่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คล้ายกับทุกปัญหามีทางแก้ครับหรือว่าเป็นความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นแต่มันอาจจะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถคิดไตร่ตรองถึงมันได้อยู่นะครับมันก็เหมือนกับว่าถ้าเรา เอ่อผ่านผ่านในช่วงที่ฝนหยุดตกแล้วก็ กลับยังไงมันก็กลับมาเจอแบบสายรุ้งหลังฝนอยู่ดีอะครับ
ของผมก็คือเพลงตอนนั้นในวันนี้ครับ เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จัก PURPEECH เป็นคนที่เป็นเพลงที่สื่อกลางระหว่างชาวพีชกับ PURPEECH ครั้งแรกเลยครับ
ผมชอบทิ้งไว้อย่างพอที่ฟังแล้วมันได้ฮีลใจครับ
ผมชอบอ่าภาพถ่ายวันวานครับ รู้สึกว่าภาพถ่ายวันวานเป็นเพลงที่ คิดว่าไม่รู้จะเขียนแบบนั้นได้ยังไงอีกแล้วในชีวิตนี้ครับ
ผมชอบทิ้งไว้อย่างพอใจครับเพราะว่า รายละเอียด detail ของดนตรีเนี่ยมันดูเป็นทุกคนที่สุดแล้ว
ตอนนั้นในวันนี้เหมือนกันครับเพลงแรก
ก็เราจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ Perfect Peach ของเราก็จะมีคอนเสิร์ตที่
สามย่านมิตรทาวน์นะครับ วันที่
วันที่
วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ก็มาเจอกันได้ที่สามย่านมิตรทาวน์วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม
อ่าช่องทางการติดตามนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาและยังไม่รู้จักกันนะครับก็ยังไงฝากวงน้อยๆวงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับถ้าพิมพ์ PURPEECH รอบเดียวในโซเชียลไม่เจอให้พิมพ์ PURPEECH PURPEECH สองรอบเจอเราแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับบ๊ายบายครับ